ນີ້ ໂຕນ້ອຍເນາະ. ນີ້ຍໍເທື່ອທີສອງເນາະທຸກຄົນ. ປາກໍຖືກເນາະ ແຕ່ປານ້ອຍເນາະທຸກຄົນ. ງາມອີ່ຫຼີກຸ້ງເນາະ. ກັບສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງแป้ง สาวลาวChannel ເນາະ. ມື້ນີ້ມາພົບກັບແປ້ງຕອນບ່າຍໆເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຢູ່ທີ່ໜອງເນາະນີ້. ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາຈອມກຸ້ງເນາະ. ຄົນ ຕອນນີ້ກະໄດ້ກາງອັນສະດຸ້ງຢູ່ເນາະນີ້. ນີ້ແຫຼະໜອງທີ່ເຮົາຈະຕຶກເນາະນີ້. ນ້ຳຫຼາຍແທ້ທຸກຄົນນີ້ເນາະ. ເຮົາເບິ່ງນຳກັນເນາະວ່າມັນລະໄດ້ບໍ່ເນາະ. ອັນນີ້ມັນເດ້
ມັນຈະໄດ້ບໍ່
ເປັນນະນີ້. ກາງຈິລຸງແລ້ວເນາະ ສາມດາງເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາມາກັນສາມຄົນເນາະ. ເຮົາກາງແລ້ວເຮົາກໍມັດອັນນີ້ເຊີເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ເຮົາຈະມັດເຊີນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຫ້ຳເນາະ ຫ້ຳທີ່ອັນເຮົາໄດ້ອັນໂຄເນາະ ແລ້ວກໍເຂົ້າຈີ່ເນາະ ຈຸກຊະນີ້ ເຮົາກໍມັດຊະນີ້ເນາະ. ມັນໄດ້ແລ້ວບໍ່? ແກະຊິເລີ.
ແກະເຮົາຕັດເອົາແລ້ວ.
ຕອນນີ້ເຮົາຈະໄປຈອບເບິ່ງເນາະ ເຮົາຈະລອງໄປຈຸ່ມເບິ່ງເນາະນີ້. ປຸງຮ່ວງໆ ຕົກໜອງ. <laughs> ເອີ ຕອນນີ້ຈິລຸງເຮົາໄດ້ອັນ ເອົາລົງໜອງແລ້ວເນາະນີ້. ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາກະຖ້າເນາະ ຖ້າຊິຫຶງໆ ກໍເນາະ ເຮົາຍັງຍໍເນາະ ຖ້າປະມານ ຕອນນີ້ເຮົາຈະຍໍເບິ່ງເນາະນີ້ ເພິ່ນຍໍເບິ່ງກ່ອນເນາະ ວ່າມັນລະມີບໍ່ ແພ້ຈິລຸງຢູ່ບໍ່? <laughs> ປ້າ ທຸກຄົນ ນີ້ ອໍ ຖືກຢູ່ເດ້ທຸກຄົນເນາະ ນີ້ເນາະ. ອ່ະ ຄອງ ແພ້ບໍ່?
ທຸກຄົນນະ
ຫຍັບລົງມາພີ້. ເອີ ເອັດຕັ້ງຈິລຸງໄວ້ເຊີຂີ້ດິນ. ເອີ ບໍ່ ເອັດເອົາຂະຫຍໍມັນນະເຊີ. ເອົາໄດ້ບໍ່? ເອົາເປັນບໍ່? ເອີ ນີ້ທຸກຄົນ ໂຕຂາວໆນີ້. ອ່ະ ໃສ່ຂອງ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍກຳລັງເອົາຢູ່ເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ມື້ກີ້ນີ້ເນາະ ได้กำหนึ่ง เดี๋ยวเฮาไปยอด่างต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ไป คน ตอนนี้เฮามายอด่างที่สองเนาะ นี่ เฮาเบิ่งมันละได้บ่เนาะ แพ้บ่ ยอขึ้น โอ้ เอาแนวกันนี่นะ เออ ไปเบิ่งก่อน นี่ทุกคน ปลาก็ถืกเนาะ แต่ปลาน้อยเนาะทุกคน งามอีหลีกุ้งเนาะ
ปลาก็ชื่อของ
ขาจิ้ว
เอาทำไม
นี่ทุกคน บาทหนึ่งเนาะ นี่ยอเทื่อที่สองเนาะทุกคน
เห็นแล้วว่ากุ้งนะ
อ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปยอเทื่อที่หกเนาะ นี่ ตัวน้อยเนาะ
แล้วใจนะ
อ่ะทุกคน ตอนนี้เฮามายอเทื่อที่หกเนาะ เฮายอหกเทื่อนี่ เอ้ย นับอยู่ เออ นี่ทุกคน
ถืกละ
ถืกเลยทุกคน นี่ นี่ นี่เนาะ พอได้
มาซื้อแล้วนี่
เอาได้บ่ ยับขึ้นมาพี่อีก ถืกอยู่ได้ปะเอ้ย
หยังเดียว
เอาแบบนั้นบ่ นี่ทุกคน โอ้ ได้ ได้ ได้ทุกคนนี่เนาะนี่
ตองกระดุมมัน
กำเอามานี่ จะเจอ เออ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเอาอยู่เนาะนี่ หาหยังอยู่ เอสลันแห้งๆ นี่ตอนนี้เพิ่นก็ลงปุ่มแล้วเนาะ เพิ่นว่าได้เนาะดอนกะนี้ นี่ทุกคน เห็นบ่นี่เนาะ นี่ก็คือ 6 บาทเนาะที่เฮาย่อมานี่นะ มันบ่เห็นเนาะทุกคน มืดนี่ เฮาก็จะมาเยี่ยมเนาะ เพราะว่าเฮาอันญาติจอมแล้วเนาะ เฮามาเยี่ยมเบิ่งเนาะว่ามันสิหลายส่ำเลอ โอ้ ได้เนาะทุกคนนี่ ได้หลายเนาะนี่ นี่ มีโตงามๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาไป นี่ทุกคน แป้งก็ได้คือกันเนาะ นี่ นี่เนาะ กุ้งงามเนาะทุกคนนี่ นี่ ก็ได้ส่ำนี้เนาะ ส่ำนี้ก็พอละ คน ตอนนี้เฮากะหาเคิงเมือแล้วเนาะ ถ้าเพิ่นมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งเนาะ ตอนนี้เฮาก็ขอโตลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย พบกันในคลิปต่อไปเนาะ